สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กรมชวนไปเที่ยวนะครับ เราจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับชายหาดชะอำนะครับผม
ยังไม่มีใครตื่นด้วย ดีไหมครับ เช้าๆนี้เดิน อ้าวใช่แล้วเนี่ย เนี่ยมันเลขมันวิ่งอย่างเนี้ย เอ้ย เนี่ย เบิ้ล หนึ่งสองหนึ่งสองอึ๊บ ตอนสุดท้ายเสี่ยวกล้องหลุดมือ
สวัสดีครับวันนี้กรมชวนไปเที่ยวนะครับ เราจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับเพื่อนๆจุดมุ่งหมายแรกของเราก็เราจะไปกินข้าวกันที่ครัวบ้านต้นไม้นะครับผมอันนี้เราก็ออกจากสุพรรณนะครับ มุ่งสู่เพชรบุรีนะครับ เรามาถึงที่ร้านครัวบ้านต้นไม้นะครับโชคดีมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องรอคิวนะครับ เราไปถึงก็ตอนร้านเปิดพอดีนะฮะครับเพื่อนๆครัวบ้านต้นไม้ก็จะเด่นเรื่องอาหารก็เป็นพวกอาหารทะเลนะครับเพื่อนๆแล้วก็ราคาจะไม่ค่อยแพงมากนะครับรสชาติก็ถูกปากสำหรับคนที่ชอบกินอาหารทะเลนะครับเพื่อนๆอันนี้เราก็สั่งมาพอสมควรนะครับก็ลูกค้าก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะฮะตอนเราไปถึงนี่ลูกค้าก็ยังน้อยอยู่แต่นั่งได้แป๊บเดียวก็ลูกค้าเต็มเลยนะฮะนี่ครับเพื่อนๆหลากหลายเมนูนะครับชอบอะไรก็สั่งได้เลยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปกันที่ชายหาดชะอำนะฮะก่อนออกจากร้านนะครับเราก็ขอเจ้าของร้านนะครับถ่ายรูปเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะครับ ครับเพื่อนๆเราก็มาถึงกันที่โรงแรมเพทายนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับชายหาดชะอำเลยนะครับเพื่อนๆที่นี่บรรยากาศอ่าดีมากนะครับ แล้วก็มีสระน้ำให้กับเด็กๆที่มาพักด้วยนะฮะเราก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัยนะครับเพราะเราเพิ่งมาถึงฮะเดี๋ยวเราก็ทำกิจกรรมอย่างอื่นกันต่อนะครับผม ครับเพื่อนๆนานๆทีครับเราก็ลงเล่นน้ำทะเลกันซะหน่อยนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นอ่าอากาศยามเช้านะครับเพื่อนๆของอีกวันหนึ่งนะครับนี่เราก็ตัดมาให้เพื่อนๆดูนะครับ
ร้านคนไทย
เดี๋ยวเราออกไปเดินชายหาดกันครับ
เดี๋ยวเดินข้ามไปฝั่งนู้นกันฮะ ทาทะเล โอ้พี่มาจัดโต๊ะแต่เช้าเลย <laughs> ช่วงนี้มรสุมเข้าใช่ไหมอืม โอ้โหแบบสองวันอืมทะเลยามเช้านะเพื่อนตอนนี้ยังไม่มีใครมาชายทะเลเลยนะฮะเขาบอกเลยเวลามาเที่ยวทะเลเนี่ยเราต้องมาเที่ยวเช้าๆตื่นเช้าๆหน่อยนะครับ ปันเต็มเลย เพื่อน ดีไหมครับเช้าๆนี้เดิน เอาเพื่อนส่วนมากก็ จะเขาชาวบ้านนะฮะที่ทำเก้าอี้ที่อยู่บริเวณริมหาดนะฮะ เนี่ยเขาก็จะมา เขาจะมาติดเขาจะมาตั้งโต๊ะแต่เช้าเลยนะครับ เพื่อน นี่เราก็เจอแมงกะพรุนอย่างเงี้ยเนี่ย นี่เพื่อน ตายยังไม่รู้เราดูไม่ออกโดนน้ำซัดขึ้นมา ลองดูเออ น่าจะตายแล้วเพื่อนเพราะมันมันน่าจะขึ้นมานานแล้ว นะครับแมงกะพรุนเดี๋ยวลองดูไม่แน่เนี่ย ตายก็เพื่อน้องจะรอดนะผมเราก็ไม่รู้ตาย ขึ้นไหมนะมึง กูไม่ช่วยมึงแล้วนะ ไปได้แล้วเพื่อน โอ้น้ำแรงเกิน ไปเพื่อนไปกันต่อแล้วก็เช้าเช้าริมถนนของชะอำนะครับก็จะมีร้านขายของอะไรเยอะแยะนะฮะเดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆนะฮะ ครับ <laughs> นี่เขาก็มาตั้งร้านขายกันแต่เช้าเลยนะฮะแล้วก็จะมีพวกกาแฟนะพวกกาแฟร้อนตอนเช้า ได้ได้ครับชุดเท่าไหร่ฮะ หลวงพ่ออนุโมทนุมนต์นะ พี่เอาชุดหนึ่ง ผมใส่ก่อนเลยนะ ผมภาวนาแป๊บ
อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
แล้วเดินขึ้นมาอากาศเมื่อกี้ไม่มีใส่แล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าครับ ก็ใส่บาตรไปแล้วนะฮะจะซื้อหมูปิ้งหมูปิ้งขายไงครับ
ไม้ละห้าบาทจ้ะ
เอาให้สักหกไม้ก็พอข้าวเหนียวไม่เอาดีกว่าพี่ เช้าเช้า จะหมดแล้วเนี่ยไม่ได้หยิบตังค์มา <laughs> ตรงโน้นมั่งตรงนี้มั่ง เออ นี่ครับหมูปิ้งนะฮะเดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟร้อนต่อนะฮะ ขอบคุณครับนี่ครับ ร้านนี้น่ากินมากนะเพื่อน อ่า อยู่แถวเมจิกนะครับลองมาดูกันได้มาทะเลนะฮะตื่นเช้านิดหนึ่งนะเพื่อนเพื่อนๆครับดีมากนะฮะมันค่อนข้างจะสดชื่นนะฮะนี่ผมนอนที่พักที่โรงแรมมันก็มีเซตอาหารเช้านะฮะแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้กินเดี๋ยวเดินเสียเงินก่อน ครับเดี๋ยวผมมากินหมูปิ้งอ่ะ ในเรื่องว่า อืม อืมมองแล้วไม่พลาดอร่อยจริง อ่ะเดี๋ยวเดินไปนู่นต่อครับ
ครับเพื่อนๆก่อนกลับนะครับเดี๋ยวเราก็เล่นอ่าเรือกล้วยนะครับถ้ามาทะเลไม่เล่นเรือกล้วยนี่คือมาไม่ถึงนะครับเพื่อนๆ
ตัวละร้อยห้าสิบตอนนี้เราเล่นบานาน่าโบ๊ท
ไปนั่งธรรมดา ไม่ล้มไม่ล้ม
นั่นธรรมดา
เนี่ยมันทำไมทำไมไม่เอาตัวนี้ล่ะลูกเปิ้ล
มันไปไม่หมด
ไปเรือกล้วยไปก็ไป
โดนโดนน้ำได้ไหมเหรอ
ได้ได้เดี๋ยวถ่ายไว้ อ๋อมีสองอันเลยเหรออันเดียวไหมเหรออ๋อนี่ลงหมอนี่ครับเตรียมเราเตรียมลงเล่นเล่นน้ำกันนะฮะ
อย่าแบบนี้ เดินมา เดินมาตรงนี้
อ๋อขอไม่เทอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่เทไม่เทเฮ้ยทางโน้น
<laughs>
นั่งลงเอาขาลง
เอา
โอ้ไม่เฮียเดี๋ยวร่วง
เดี๋ยวไปสะพานปลาเอาอะไรเปล่า
ยังไม่ไป ชิวชิว ได้ เนี่ย เบิ้ล ได้ โอ้โหโอ้โห ตอนสุดท้ายนี่เอง
ครับเดี๋ยวเราก็ให้เด็กๆเล่นน้ำในสระนะครับที่โรงแรมเพทายสักหน่อยนะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็ไปกันที่ตลาดชะอำนะครับผม
ปัน มานะ นี่ไง
ผมจะไปว่าหาหอยท่า
มา มา
ว่ายช้ามาก เอ้ยไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เย็ด นี่แล้วก็ อันนี้เราเดินอ่าเรามาที่ สะพานปลานะครับ สะพานปูชักแบตหมด น่าจะแบตหมด อืม
ร้อยห้าสิบผมหนึ่งนะ
ก็มีอะไรมันใหญ่จังวะ
เรือก็ไปเรือแล้ว
โลอะไรครับ
เจ๊หนึ่ง สี่ร้อยค่ะ
โลกี่ร้อย กี่ตัวพี่ยี่สิบตัวถึงปะไม่ถึง กี่ตัวโล
อันนี้กี่ตัววะน้องกบ
ยี่สิบ ยี่สิบตัวนะ เอาปะ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะอันนี้สี่ร้อยอันนี้หกร้อย
อ๋อ
มันที่มันเป็นชะบวยแท้มันจะแพง
จ้าจ้า
เลือกได้พี่หกร้อยอ่ะ
สี่ร้อยยี่สิบ เดินดูก่อนก็ได้ค่อยๆเดิน กำลังคัด ตลาดช่วงช่วงเช้านะซื้ออะไรที่ชะอำก็มาที่นี่ได้เลยนะฮะ โอ้ลุงหอยนี่ นี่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 อันนี้ได้แน่ นี่นี่
อ้วนเลยพี่ เป็นๆเลย
ตัวใหญ่
มีอีก ไม่มีค่าทำ
เออ
ยังไงฟรีด้วยจ้า
เอาเอาเอา เอาเอา
อ่ะ
เอาสอง
กิโลก่อน
สองสองโล
ให้ลองดูสองโลก่อน
สองโลสองถุง
นึ่งไหม
ไม่ไม่ต้องครับไปสดเลย เดี๋ยวซื้อน้ำแข็งพี่ต่างหาก
ปูโลเท่าไหร่
ปู ปูไม่ไหนแล้วราคา
แอมมีราคาไหนบ้างอันนี้สี่ห้าฟรี
เนี่ยเป็นเลยเหรอพี่
หอยอะ
เป็นเลยเหรอ
หอยเป็นพี่
เหรอ
หอยพวกเนี้ยถ้าถ้าไปเจอตามตลาดคืออ้าปากคือหอยตาย
อ๋อ
อ๋อปูโหลหอยลงหอยกระโลนึง
เขาเน้นมา
เนี่ย
เดี๋ยวอยู่ในน้ำเลย
นี่น้ำพอดีเนี่ย
ครับ
เนี่ยหอยเป็นนะเราจับดูน้ำหนัก
หนัก
เราจับดูดิมันมีน้ำหนักไหม
หนัก
โอ้โหแน่น
อืม โลสี่ร้อย โลหนึ่งพอดี โลหนึ่งนะ
ยาโลนึง
อ่ะ
ใหม่ๆเลยพี่
ปูเป็นสิบตัวนะพี่
หอยหวานโลเท่าไหร่อ่ะ พันสอง เออลองถาม แล้ว แบ่งแบ่งขายไหมครับ แบ่งนะ เห็นไหม
ตามไซส์เลย
อ่าไซส์ไซส์น้อยแล้วครับ ไซส์เล็ก
อันนี้แปดร้อยค่ะ
แล้วตัวน้อยละฮะ
ตัวน้อยนี่ขายเจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบ ถามไปซื้อไปยัง
พี่อันนี้หวานแท้นะ
อ่าครับ ครับ
ตัวใหญ่นี่พันสอง
จ้าจ้า
โอเคโอเคจ้าจ้า
ไม่ซื้อ เอาไปโลเอาถึงโลไหม
มันราคา
แปดร้อย เขาซื้อแปด น่ะตัวนู้นแปดร้อยตัวนู้นเจ็ดห้าถูกไปให้ห้าสิบห้าสิบบาท แปดร้อยเนอะ แปดร้อยให้โลนึง ครับอันนี้เรากำลังคัดไซส์นะฮะ หอยหวานแท้จะมีราคาหน่อยถ้าหอยมากก็โลละร้อยแปดสิบบาท เนี่ยนะ มันหากินไม่ได้ดิ
ใช่หายาก
ผมอยู่สุพรรณกินหอยแมคโครก็มากเลยนะ
เพิ่งได้มาสองวันนี้แหละ
อืม นี่เป็นๆเลยนะ โอ้ย เป็นเลยเป็นเลยนี่อันนี้แปดร้อย อีกขัดไซส์ใหญ่ด้านพันสอง ไปครับเพื่อนเดี๋ยวเราเดินทาง
ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราซื้อของจากตลาดที่ตลาดสะพานปูชักนะครับที่ชะอำนะฮะเดี๋ยวเราไปร้านลอดช่องนะครับร้านโอทึงไนกี่นะครับเป็นลอดช่องน้ำตาลโตนดเจ้าแรกนะครับเพื่อนๆของเพชรบุรีเลยนะครับครับเพื่อนๆไปกันเลยครับ
กินลอดช่องนะครับเจ้าดังในเมืองเพชรบุรีนะฮะ โอทึงไนกี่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 ไนกี่นะครับเจ้าแรกเจ้าเดียวในเพชรบุรีนะครับเพื่อนนี่ร้าน นี่ครับเป็นไอศครีมลอดช่องน้ำตาลข้นนะฮะ ไนกี่กี่ใช่ไหมกี่ เจ้าแรก ที่นี่เหมือน คนรุ่นเก่าแก่จะรู้จักเป็นอย่างดีนะฮะพอดูเดี๋ยวแต่มาแต่ละท่าน นี่เป็นไงเจ้าของร้านเฟี้ยวไหม เฟี้ยวฟ้าว นี่อันนี้ โอเทิงรวมสี่อย่างบวกกระติมบวกติม นี่ มาแล้ว ของเธออะไรแล้วช่องธรรมดา เป็นไงบ้าง ผมก็จอดกันได้ ต้องมานะครับร้านนี้ มาเพชรบุรีต้องมากิน ไม่งั้นมาไม่ถึง โอเคครับเพื่อน
เธอไปไหนมา
มาด้วยกันมาด้วยกัน
ไม่ถึงกูเลย
อร่อยไหม เนี่ยเพื่อนมันไม่หวานมาก แล้วก็อร่อยด้วย มาเพชรบุรีก็มากินนะครับ ก็ถึง แบบเดียวคนเต็มร้านเลย นี่ครับเพื่อนเป็นไงแบบเดียว เต็มร้านไปหมดแล้ว
ครับเพื่อนๆก็ติ๊กไว้เลยนะครับร้านนี้นะครับห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับถ้ามาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับยังไงก็ต้องลองมาแวะชิมให้ได้นะครับอ่าครับเพื่อนๆแล้วหลังจากนี้ก็เราไปเที่ยวกันที่วัดทับแจงนะครับซึ่งมีพญานาคที่ปั้นได้สวยสดงดงามมากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันที่วัดทับแจงครับเพื่อนๆไปครับ
ตอนนี้เรามาที่วัดทับแจงนะครับเพชรบุรีนะครับเพื่อนเรามาดูพญานาคที่สวยมากนะครับ ครับเพื่อนๆเรามากันที่เพชรบุรีนะฮะที่พญานาค มังกรเงินนะครับ นี่เขาจัดทำได้สวยมากนะครับอยู่หน้า อยู่หน้าเข่าเลย เขาทำคดเคี้ยวอย่างอย่างกับไอ้นี่ไอ้ วนไปวนมา อ้าวติดมือ นี่เราเอาตังมาเสียบ นี่เราก็ลอด ใต้ท้องพญานาคโอ้โหทำวนไปวนมานะ พอรู้สึกความวนรู้สึกขนลุกไหม นะ เนี่ยรู้สึกขนลุก
ส่วนญาติโยมที่อยากจะร่วมบุญ
เป็นเรื่องที่แปลก
นะครับสมทบทุนนะครับ
นี่ครับเราเดิน
สร้างอุโบสถประจำวัดนะครับ
ลอด พญานาคนะฮะ
ซึ่งวัดทับแจงนะครับเป็นวัดใหม่นะครับคุณโยมยังไม่มีอุโบสถนะครับ
ที่วัด ที่วัด
ซึ่งญาติโยมที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นี้นะครับก็เป็นครั้งแรกของวัดทับแจงนะครับ
ทับแจงใช่ไหม วัดทับแจงวัดทับแจงที่เพชรบุรีนะครับ
ก็สามารถแจ้งความประสงค์นะครับของญาติโยมได้ที่ศาลาการเปรียญทับแจงนะครับซึ่ง หรือว่าญาติโยมท่านใดไม่สะดวกนะครับอยากจะแจ้งกับเจ้าหน้าที่
นี่เพื่อนๆดูความ
ที่อยู่ที่เต็นท์ด้านล่างนะครับศาลาพัทยาไทยเลยนะครับ
ยิ่งใหญ่อลังการ ปั้นได้สวยมากนะฮะ
นะครับปรารถนาสิ่งใดหน้าองค์พ่อปู่
ก็ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็กรมชวนไปเที่ยวขอตัวก่อนนะครับ
แก่ญาติโยมนะที่ อธิษฐานนะครับถึงพ่อปู่พญาศรีสุขดีนะครับ
สวัสดีครับ
ครับเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับติดตามกรมชวนไปเที่ยวนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ
หลวงลอดท้อง
ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หรือว่าลอดช่องขององค์พ่อปู่